สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกองโต้ออโตบานครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ายักษ์ใหญ่จากค่าย Great Wall Motor ครับ Tank500 ครับ ชุดแต่ง Hurricane Rider Wide Body ครับ บอกเลยว่าหล่อสุดๆครับ มีตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมขอเริ่มที่ตัวกระจังหน้าเลย กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบมีไฟ LED สว่างตอนกลางคืนบอกเลยว่าตรงนี้เท่มากๆครับ แล้วก็มาด้วยด้านข้างครับ มีคิ้วที่เสริมความหล่อให้กับตัวซุ้มล้อด้านข้างให้มันยื่นออกมานิดนึงบอกเลยว่าอันนี้ทำให้รถ body ดูเต็มสุดๆ และเป็นทรงของ Wide Body ครับ และต่อจากตัวคิ้วล้อเนี่ยจะมีตัวลิ้นหน้าที่ทำให้รถเนี่ยรูปทรงสวยงามมากขึ้นครับ ลิ้นหน้าเนี่ยมาพร้อมด้วยกัน 4 คีบบอกเลยว่ามันจะดูซิ่งสุดๆ เมื่อใส่ใน Tank500 ครับจากรถที่เป็น SUV ธรรมดากลายเป็น SUV แบบซิ่งๆครับบอกเลยว่าคันนี้ดุสุดๆ แล้วก็ลูกค้าครับบอกเลยว่าคันนี้เลือกแบบพิเศษ เป็นคันแรกในประเทศไทยแน่นอนที่ใส่ชุดแต่งนี้แล้ว wrap เป็นขาวดำ two-tone เท่สุดๆครับก็เหมือนแพนด้าเลย แต่บอกเลยว่าคันนี้เท่มากๆ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวสปอยเลอร์หลังคาครับ อันนี้คือแต่เดิมเนี่ยรถจะไม่มีมารถจะเป็นแนวเรียบๆมา บอกเลย SUV ธรรมดาเนี่ยครับถ้าไม่เติมเนี่ยมันจะดูโล้นๆนิดนึง แต่พอเติมไปเนี่ยทำให้รถมันดูดุขึ้นครับ แล้วก็มาพร้อมกับ diffuser ครับแบบซิ่งๆสี่คีบเหมือนลิ้นหน้าเลยสี่คีบเช่นกันมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างครับบอกเลยว่าคันนี้หล่อสุดๆครับสำหรับลูกค้าท่านไหนครับที่อยากได้แบบนี้ทักเข้ามาได้เลยครับที่ LINE แอดออโตบานครับมีให้ครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียว